รถคันนี้เป็นของคุณปิยพรแฝงกระโทกนะครับ ซึ่งเป็นรถ MU-X 1.9 รุ่น Ultimate สีขาวมุกนะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ คุณสมบัติโดดเด่นนะครับของรุ่นนี้ก็คือ รถสามารถสตาร์ทรถจากภายนอกได้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็คือคุณสมบัตินะครับ สามารถสตาร์ทรถจากภายนอกได้นะครับ ข้อดีก็คือนะครับ สมมุติว่าถ้าเราจอดรถตากแดดนะครับ เวลา 2-3 นาทีเราอยากจะเข้าไปในรถนะครับ มันระบบอุณหภูมิภายในรถสามารถปรับความเย็นได้อัตโนมัติเลยนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็คือดับนะครับ โอเค ดับแล้ว กุญแจจะเป็นกุญแจแบบพิเศษแบบนี้นะครับ เราจะพาดูรถภายนอกนะครับ ล้อแม็กนะครับ จะเป็นแม็กขอบ 20 นะครับ ใช้ยางของ Bridgestone นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแม็กพิเศษนะครับ แม็กขอบ 20 ให้กับลูกค้านะครับ มาดูข้างหน้าของตัวรถนะครับ ข้างหน้าจะมีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ ข้างหลังจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูภายในนะครับ ภายในของรถนะครับ จะเป็นเบาะหนังรอบคันนะครับ เบาะนั่งคู่หน้าจะเป็นเบาะนั่งแบบคูแม็กนะครับ เบาะที่นั่งของคนขับสามารถปรับระดับได้ทั้งหมด 8 ทิศทาง เป็นเบาะนั่งปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เบาะนั่งปรับไฟฟ้านะครับ สามารถปรับระดับได้ 8 ทิศทางนะครับผม ตัวนี้เป็นคอนโซลหน้านะครับ ตัวนี้แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอใหญ่ขนาด 9 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้คุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือมีระบบความปลอดภัยนะครับ ป้องกันการเกิดก่อนเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็คือระบบ ADAS นะครับผม มีเซ็นเซอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์ มีกล้องคู่หน้านะครับ มีกล้องคู่หน้านะครับ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ เบาะที่นั่งของตรงกลางนะครับ ตัวนี้ด้านหลังนะครับ เบาะนั่งแถว 3 นะครับ สะดวกสบายครับ กว้างขวางครับ หรูหราโออาครับผม ตัวนี้เลยนะครับ